สวัสดีครับ สวัสดีวันอาทิตย์ที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับทุกท่านครับข่าวสารมาตรการในวันนี้นะครับ เรามาดูวงเงินกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าในเดือนนี้เดือนกุมภาพันธ์นะครับ มีสวัสดิการอะไรเข้ามาในวันที่เท่าไหร่บ้างนะครับสำหรับผู้ใช้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ที่ใช้สิทธิ์ด้วยบัตรประชาชนนะครับ นับตั้งแต่วันนี้นะครับ ท่านก็ยังสามารถนะครับนำบัตรประชาชนนะครับ ไปใช้สิทธิ์ในวงเงินของเดือนกุมภาพันธ์ได้แล้วนะครับ มีจำนวน สามร้อย บาทนะครับ มีบางท่านสอบถามเข้ามานะครับว่ามีการปรับเปลี่ยนวงเงินหรือไม่นะครับ ก็ต้องขอแจ้งนะครับว่าสำหรับผู้ใช้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ ยังคงเป็นเดือนละ สามร้อย บาทเหมือนเดิมอยู่นะครับ ส่วนสวัสดิการอื่นๆนะครับของผู้ใช้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ อย่าลืมนะครับ ยังคงเหมือนเดิมนะครับสำหรับค่าแก๊ส แปดสิบ บาทต่อ สาม เดือนนะครับ หมายความว่าเดือนที่แล้วเดือนมกราคมท่านใดยังไม่ได้ใช้สิทธิ์ แปลว่าท่านยังมีโอกาสใช้นะครับของเดือนกุมภาพันธ์หรือมีนาคมก็ได้นะครับสำหรับส่วนลดค่าแก๊สนะครับ แปดสิบ บาทต่อ สาม เดือนนะครับ เฉพาะผู้ที่สามารถที่จะหาร้านแก๊สที่อยู่ในพื้นที่ของท่านนะครับ สามารถไปใช้สิทธิ์ได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ถ้าหากว่าท่านจำเป็นต้องโดยสารรถทัวร์ระหว่างจังหวัด หรือแม้กระทั่งรถไฟระหว่างจังหวัดนะครับ อย่าลืมนำบัตรประชาชนของท่านนะครับ ไปใช้สิทธิ์ในส่วนของวงเงินสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐเดือนละ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทด้วยนะครับ ท่านใดที่อยู่ในกรุงเทพปริมณฑลยังสามารถนำบัตรประชาชนนะครับ ไปใช้นะครับในเรื่องของค่าเดินทางรถเมล์รถไฟฟ้าในกรุงเทพปริมณฑลได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ และจริงๆแล้วนะครับก็ยังมีอีกสิทธิ์หนึ่งนะครับก็คือค่าน้ำค่าไฟที่ยังคงเหมือนเดิมนะครับ ท่านใดที่เคยไปลงทะเบียนกับการไฟฟ้าแล้วก็การประปาไว้แล้วเนี่ยนะครับ ถ้าหากว่าเดือนไหนนะครับท่านใช้ไฟไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาท ในเดือนนั้นใบเสร็จของท่านจะกลายเป็นศูนย์บาท ก็แปลว่าท่านจะได้ใช้ไฟฟรีนะครับ ส่วนท่านใดที่ใช้น้ำนะครับไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาท ในบิลค่าน้ำของท่านจะได้รับส่วนลด หนึ่งร้อย บาทนะครับ ทั้งหมดนี้จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อนะครับ ท่านต้องไปลงทะเบียนกับการไฟฟ้าการประปาไว้แล้วด้วยนะครับสำหรับถัดไปนะครับก็คือในวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ครับสำหรับเบี้ยผู้สูงอายุเบี้ยความพิการเงินเด็กแรกเกิดนะครับ ยังคงเหมือนเดิมครับ เบี้ยผู้สูงอายุ หกร้อย ถึง หนึ่งพัน บาทนะครับ อายุ หกสิบ ได้ หกร้อย นะครับ เจ็ดสิบ ได้ เจ็ดร้อย แปดสิบ ได้ แปดร้อย เก้าสิบ ขึ้นไปได้ หนึ่งพัน บาทนะครับ ส่วนเบี้ยความพิการยังคงเหมือนเดิมครับ เดือนละ แปดร้อย บาทนะครับ และเด็กแรกเกิดนะครับ นับตั้งแต่เด็กแรกเกิดขึ้นมาจนถึงอายุ หก ขวบนะครับ ยังคงได้เดือนละ หกร้อย บาทเช่นเดียวกันครับ และถัดไปนะครับ ในวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์นี้นะครับ สำหรับผู้พิการที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ท่านจะยังคงได้รับเงินพิเศษอีก สองร้อย บาทเช่นเดิมนะครับ และในเดือนนี้นะครับ เดือนกุมภาพันธ์นะครับ ก็จะมีการเลือกตั้งนะครับ ทางกกตนะครับ ก็ได้เน้นย้ำนะครับ ในการหาเสียงของพรรคการเมืองต่างๆนะครับ ถ้าหากว่าท่านใดได้รับข้อมูลเกี่ยวกับการหาเสียงว่าจะมีการปรับเพิ่มสวัสดิการต่างๆ ให้แก่ประชาชนนะครับ อยากให้ทุกท่านพิจารณาในเรื่องนี้ด้วยนะครับ เพราะว่ากกตแจ้งแล้วนะครับว่าพรรคการเมืองใดหาเสียงว่าจะเพิ่มเงินให้เรานั้น พรรคการเมืองนั้นต้องอธิบายด้วยว่าจะเอาเงินจากไหน มาเป็นการจ่ายเงินให้กับเรานะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าหากว่าพรรคการเมืองไหนจะเพิ่มเงินให้เรานะครับ ในสวัสดิการรายการใดๆก็ตาม พรรคการเมืองนั้นจะต้องอธิบายด้วยว่า แล้วจะต้องไปเก็บภาษีหรือรายได้อะไรเพิ่มเติมเข้าไปสู่รัฐบาลเพื่อที่จะเอาเงินมาจ่ายเรา หรืออย่างน้อยถ้าหากว่าไม่มีการจัดเก็บหรือหารายได้เพิ่ม ก็ต้องอธิบายว่าจะต้องไปตัดปรับลดงบประมาณส่วนไหน เพื่อที่จะมาจ่ายเป็นเงินสวัสดิการให้เรานั่นเองนะครับ ซึ่งเรื่องนี้มีความสำคัญมากนะครับ เพราะว่าหลายๆ ครั้งในอดีตที่ผ่านมา บางครั้งพรรคการเมืองต่างๆ หาเสียงไปแล้ว พอได้เป็นรัฐบาลจริงๆ ปรากฏว่าไม่สามารถทำตามที่หาเสียงไว้ได้ เนื่องจากว่าไม่มีงบประมาณ ซึ่งหลักเกณฑ์นี้ก็จะมาแก้ไขนะครับในเรื่องของการหาเสียงในเรื่องนี้นั่นเองนะครับว่าถ้าหากว่าจะมีการหาเสียงว่าจะเพิ่มเงินอะไรให้เรา แปลว่าต้องสามารถทำได้จริง ฉะนั้นแล้วต้องมีการเตรียมการล่วงหน้าครับว่าการจะไปหาเงินมาจ่ายเพิ่มเป็นสวัสดิการต่างๆให้เรานั้น รัฐบาลจะต้องมีวิธีปฏิบัติด้วยว่าจะเอาเงินจากไหนมาจ่ายให้เรานั่นเองนะครับ และนี่คือข้อมูลข่าวสารทั้งหมดที่นำมาฝากในวันนี้นะครับ หลังจากนี้ไปถ้ามีข่าวสารมาตรการใดๆเพิ่มเติม ก็จะรีบนำมาแจ้งให้ทราบในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ